ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะสำนักงานจัดหางานจัดรับสมัครคนงานไปทำงานยังประเทศเกาหลีอย่างถูกกฎหมาย จัดหางานจังหวัดอุดรธานีร่วมกับสถาบันพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เกาหลีเปิดรับสมัครทดสอบความสามารถภาษาเกาหลีเพื่อจัดส่งไปเฮ็ดงานตามระบบการจ้างแรงงานต่างชาติจำนวนสี่แห่งทั่วประเทศณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานีสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานจัดหางานจังหวัดลำปางและกรมการจัดหางานภายในบริเวณกระทรวงแรงงานโดยคุณสมบัติผู้สมัครเป็นชายหญิงอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบเก้า ปีบ่จำกัดวุฒิการศึกษาสุขภาพแข็งแรงบ่พิการหรือทุพพลภาพและบ่เป็นโรคต้องห้ามที่ทางเกาหลีกำหนดมีความประพฤติดีบ่มีประวัติการถูกลงโทษถึงขั้นจำคุกและเป็นบุคคลซึ่งบ่ถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศและต้องผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีโดยมีประเภทงานที่เปิดรับสมัครได้แก่กิจการเกษตรกรรมปศุสัตว์ สองพันห้าร้อย คนและกิจการก่อสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย คน ผู้สนใจสมัครได้ระหว่างวันที่ สองถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานให้ครบรวมทั้งค่าลงทะเบียนในการทดสอบภาษาเกาหลีจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สำนักงานจัดหางานเรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน